ใส่ผงฟู น้ำตาลทราย เกลือแกง คลุกให้เข้ากัน ใส่นม นมเนี่ยทำให้เป็นนมอุ่นนะครับ ใส่ลงไปสักครึ่งนึงก่อน แล้วก็คนให้จับเป็นก้อน แล้วก็ใส่ลงไปอีก จากนั้นก็คน พอแป้งจับเป็นก้อนแล้วเราก็จะนวด วิธีนวดก็คือดึงขึ้นกดลง มืออีกข้างนึง ใช้หมุนกระมังไปด้วยนะครับ พอแป้งจับเป็นก้อนแบบนี้ ให้ใส่น้ำมันเนยลงไปนะครับ แล้วก็นวดต่อ แป้งไม่ติดมือ เราก็จะเอาก้อนแป้งเนี่ยลงไปนวดข้างล่าง ดึงขึ้นกดลง แล้วก็สลับด้านด้วย กดไม่ติดนิ้วเนาะ เราก็จะจัดทรงแป้ง เอาน้ำมันเนยป้ายที่มือนะครับ แล้วก็เอามาทาที่ก้อนแป้งเนาะ ปิดฝาไว้นะครับ พักไว้ขั้นต่ำ1ชั่วโมง คอร์สโรตีนมเนย ราคา 990 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 499 บาท เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ